EXAD RED-DSP 410 Car Audio Processor Amplifier สำหรับ DSP หรือ Digital Signal Processing อาจจะเป็นสินค้าที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้เล่นเครื่องเสียงรถยนต์ในบ้านเรานัก โดย DSP คือตัวประมวลผลที่ใช้ปรับแต่งเสียงสัญญาณในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ให้ดียิ่งขึ้น ตรงต่อความต้องการของผู้ฟังอย่างแท้จริง ได้บรรยากาศมีมิติมากยิ่งขึ้น ผ่านการปรับแต่งด้วยซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์ หรือจากสมาร์ทโฟน Android ได้อย่างละเอียด เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวเปลี่ยนผ่านจากยุคอนาล็อกสู่ดิจิตอลอย่างเต็มตัว โดย DSP บางรุ่นได้รวมประสิทธิภาพของ Power Amp เอาไว้ในตัวอีกด้วย เพื่อให้ง่ายและสะดวกในการติดตั้ง เช่นเดียวกับ EXAD RED-DSP 410 ที่เป็น DSP ที่มี Power Amp ในตัว ให้กำลังขับมากถึง 80 วัตต์ที่ 10 Channel EXAD RED-DSP 410 สามารถใช้ในการปรับแต่งเสียงสัญญาณ Input ขาเข้าได้ 4 ช่องสัญญาณ และขยายกำลังส่งออกในภาค Output ได้ถึง 10 ช่องสัญญาณ สามารถควบคุมระบบเสียงภายในรถที่มีระบบเครื่องเสียงไม่ใหญ่นัก ให้ตัด Power Amp และ Preamp ออกจากระบบไปได้เลย ระบบก็จะเล็กลง เหลือแค่เพียง Source Unit หรือแหล่งกำเนิดเสียง พุ่งตรงสู่ DSP และส่งสัญญาณต่อเข้ากับลำโพงได้เลย ตอบรับกับโจทย์ของรถรุ่นใหม่ๆ ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งคัน ที่หาที่ติดตั้ง Preamp และ Power Amp ได้ยากขึ้น EXAD RED-DSP 410 มาภายใต้รูปลักษณ์ขนาดกระทัดรัด มีความกว้างเพียง 220 มิลลิเมตร ยาว 138 มิลลิเมตร และสูง 48 มิลลิเมตร ด้วยโครงสร้างทำจากโลหะขึ้นรูป แบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อ มีเนื้อโลหะสีแดง กัดเซาะร่องด้วยโลโก้ EXAD ขนาดพองาม จุดเข้าสายอยู่ด้านบนและล่างของตัวเครื่องอย่างเป็นระเบียบและหมวดหมู่ ใช้พื้นที่น้อยมากสำหรับการติดตั้ง มาพร้อมกับความสามารถมากมาย อาทิเช่น Time Alignment คือการปรับหน่วงเวลาหรือ Delay ในการเดินทางของเสียงจากดอกลำโพง ให้มาถึงตำแหน่งของผู้ฟังในตำแหน่งใดๆในรถได้อย่างถูกต้อง ให้เสียงเดินทางมาถึงพร้อมกัน แม้ระยะทางของดอกลำโพงมาในตำแหน่งที่ต้องการจะไม่เท่ากันก็ตาม การ crossover กำหนดจุดตัดความถี่ตามช่องสัญญาณที่เลือกได้ ขึ้นอยู่กับระบบใหญ่เล็กของเครื่องเสียงรถยนต์แต่ละคัน ทำให้เสียงที่ได้มีความกลมกล่อมกลมกลืน เพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น Equalizer สามารถปรับได้ถึง 31 band ต่อ 1 ช่องสัญญาณ มีความละเอียดมาก สามารถใช้แก้ปัญหาอะคูสติก เสริมความสมบูรณ์ของเสียง และยังสามารถแยกเสียงออกซ้ายขวาหน้าหลัง ได้ตามความชอบของผู้เล่นได้อย่างอิสระ จากการปรับแต่งในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือ control จากสมาร์ทโฟน ผ่านการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมี memory ในตัว สามารถบันทึกการปรับแต่งแนวเสียงที่ชอบได้หลากหลาย ทั้งสไตล์ของเพลงที่ฟัง หรือสไตล์ของผู้ขับขี่ที่เปลี่ยนไป เพียงแค่กดบันทึกก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งตามที่ใจต้องการ EXAD RED-DSP 410 ตัวนี้เชื่อมต่อได้กับ Source Unit ที่หลากหลาย สามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็น OEM Head Unit ที่ติดมากับรถยนต์ตั้งแต่ออกจากโรงงาน หรือ Aftermarket Head Unit ประเภทจอ Android หรือเครื่องเล่นอัปเกรดได้เกือบทุกรุ่น รวมถึง Smart Device ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน iPad ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เลย เรียกได้ว่ารองรับทุกฟังก์ชันของแหล่งกำเนิดเสียงเลยทีเดียว สามารถทดลองฟังเสียงและเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ในการปรับแต่งเสียงด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่าย EXAD ทั่วประเทศ ที่ยังคงแรงทุกวัตต์สะใจ 100% เช่นเดิมครับ